สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนครับ ชาวสวนแตงโมเฮาคือเก่า เก็บแล้วครับ มื้อวานนี่ก็เก็บฝั่งนี่ มื้อวานนี่เก็บฝั่งนี่ครับ ช่วงนี้เน่าหลายแหน่อยู่ครับ ช่วงนี้ก็ยังหลายอยู่ หน่วยเพิ่น หญ้าหลายครับ มันฝนตก เก็บฝั่งนี่ครับ มื้อนี้วันที่ 24 เนาะ 24 ตุลา ผมปลูกกะ 23 24 กับ 25 ตุลาก็ครบพอดี 2 เดือนพอดี แต่ว่าก็เก็บก่อนอยู่ฝั่งนี่ เก็บตั้งแต่วันที่ 20 มื้อนี้ 24 ตุลาครับ เก็บฝั่งนี่ ก็สุกเบิดแล้วล่ะครับ แบล็คแจ็คครับ แบล็คแจ็คคือเก่า หน่วยนี่ก็ประมาณ 3 โล ประมาณ 3 โล มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อยู่ครับ ส่วนมากก็ 2 โลขึ้นนั่นล่ะ หน่วยน้อยจะบ่ค่อยหลายรอบนี้ รอบที่แล้วผมได้เกือบ 6 ตันพุ้นเด้นี่ รอบนี้บ่ถึงดอกครับ รอบนี้น่าสิได้ 2 ตันหั่นล่ะนี่ ฝนตกแฮง อุ้ย ฝนคักฝนแหน่ กำลังเก็บพุ้น ให้เพิ่นเก็บอยู่พุ้น เก็บสองคนนะครับ คือเก่ามันบ่หลาย ก็ยังมีเก็บ เฮาก็เก็บแต่กะว่าหน่วยมันสุกนั่นนะครับ ก็ยังมีหลายอยู่ครับ กับยังดกอยู่ ก็ถือว่าไคส่ำนี่ เพราะว่ามันฝนตกเด้งแฮง ฝนคักฝนแหน่ ปลูก 24 25 สิงหาเนาะ มาเดือนกันยาฝนตกเบิดเดือน ผมนึกว่าสิบ่ได้เก็บพอหน่วยนะ แตงโมนี่ ก็ยังเหลือหลายอยู่ ได้ 2 ตันนี่ก็ยังถือว่าดี 2 ตันกว่าๆ นี่ 3 ตันนี่ก็ยังถือว่าไค หน่วยนี่ก็บ่ทันได้สุกดอกคือนี่ หน่วยนี่จะ 4 โลอยู่เด้ครับ นี่หน่วยนี่ หน่วยนี่ก็ยัง รอบหน้าพุ้นละ อีกจัก 3 มื้อ น่าจะ 4 โลคือกัน หน่วยนี่คือกันนี่ น่าจะ 4 โลอยู่ หน่วยจั่งซี้ เน่าก็หลายครับ เพราะว่าฝนตก ผมก็เอาถ้วยโฟมฮอง แต่ก็บ่อยู่ดอก เพราะว่าฝนตก มื้อวานนี่ก็ตก มื้อวานก็ตก กำลังเก็บมาฮอดนี่ เน่าก็หลาย หน่วยใหญ่อยู่ครับ พันธุ์นี้หน่วยใหญ่อยู่ ลูกวงรีแบล็กแจ็ค ใส่ละ เก็บแล้วบ่แถวนี้ เก็บแล้วเด้เนาะ เน่านี่ติล่ะ สุก มันสุกแฮงหลายก็เน่า ฝนตกดินชื้นแหน่ หญ้าก็หลาย หญ้าหลายหลาย บ่ได้เอาหุ่นเลย ไถตั้งแต่รอบแรกพู้น โอ้ นี่ก็สุกเน่าแล้วบ่นี่ โอ้ ยังอยู่ มื้อวานเก็บฝั่งนี้ มื้อวานนี่ โอ้ โคก ฝนตกหลายบ่ค่อยได้เอาหญ้ามันครับ มันไถบ่ได้ ฝนตกเร่งหลาย มื้อวานผมก็เก็บฝั่ง มื้อวานนี่ก็ยังอยู่ หมากใหญ่อยู่ ยังหมากใหญ่หลาย เพราะกำลังเก็บรอบแรก ผมเอาโฟมฮอง แต่ก็บ่อยู่ดอก ก็กันได้หน่อยเดียว ตัวกำลังเป็นก็มี หมากปลายนี่ แตงโมกำลังเป็นก็มี กำลังจับหมาก ข้าวก็เกี่ยวแล้วเด้ครับ เกี่ยวแล้วแล้ว ตากแล้วแล้ว จนลูกมันขึ้นเบิดแล้ว เขียวเบิดแล้ว ตอนนั้นยังข้าวเจ้าใหญ่พู้น ข้าวหอมมะลิ ตอนนั้นก็เป็นข้าว กข พู้น บ่ทันได้เกี่ยว กำลังสิก้ม กำลังถอก ยังหลายอยู่ครับ ยังหลายอยู่ สิได้ 3 ตันอยู่ดอก คิดว่า โอ้โห โคกฝั่งนี่ หญ้าท่วมเบิด เท่านี้ละครับ เก็บแตงโมให้แล้วก่อน ลูกค้าสั่งไว้แล้ว บ่ทันได้เก็บแล้วอยู่ ขอบคุณครับ เท่านี้ละ